ดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับโจอีนะครับ มีคนแนะนำว่าอยากเห็นโต๊ะคอมผมนะครับใน Facebook ก็โอเคนี่จัดให้ นี่เราเริ่มไปที่หูฟังนะครับหูฟังก็เป็นแบ็ค ไม่ใช่เป็น Kraken Pro 2015 นะครับนี่โหเสียงดีมาก เป็น หัวแบบไอ้นี่นะครับเป็นแจ็คนะครับไม่ใช่เป็น USB เสียงก็ดีครับเนี่ยครับเสียงแจ่มๆอย่างนี้ที่ได้ยินอยู่เนี่ย คีย์บอร์ดก็เป็น Black Widow Chroma ไทยนะครับนี่แพงอยู่งั้น แป้นไทยก็ 6,000 นะครับแต่ถ้าเป็นแป้นคีย์เป็นแป้น อังกฤษก็ 4,000 กว่า เมาส์ก็นี่นะครับ GBU M7 พันกว่า มีคนแนะนำมาครับว่า อยากเห็นว่าเสียงที่ผมใช้อัดไมค์อัดอะไรเงี้ยเนี่ยครับไม้ละกว่าบาทนึง ใช้มา2 ปีแล้ว เสียงดีอยู่ครับ นี่ก็ ไม่มีละแค่มา ทำคลิปให้ดูเฉย นี่ครับ เสียง ดีอยู่กัน กดจนนะครับพ่อแม่รำคาญ นี่ครับ นี่ครับ เสียงดีมาก กดก็มันมือครับ นี่เป็น green switch นะครับ ไม่ใช่ blue switch ไม่ใช่ red switch ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ